มีกุ้งปลาหมึกมีหอยนา ตำนรกครกแตกห้าสิบบาท อร่อย สวัสดีค่ะชื่อกิฟต์ค่ะ ขายส้มตำอยู่ที่ตลาดดอนขวางมาสิบสองปีแล้วค่ะอยู่ที่โคราชนะคะเจ๊กิ๊ฟส้มตำค่ะ ตำตั้งแต่น้ำหนักหกสิบตอนนี้หนึ่งร้อยสิบโลแล้ว <laughs> เปิดทุกวันค่ะตั้งแต่สามโมงเช้าปิดหกโมงครึ่งค่ะ
มาตุ้มมารุมเขย่าสามชากัน
เมื่อก่อนเป็นสาวโรงงานค่ะเมื่อก่อนแม่ขายก่อนพอแม่ป่วยเราก็มาขายแทน
มาสายสะโพกไร่รำโจะสุดสุดโจะจะจะ
เกิดจากการกินไปนั่งกินที่ร้านนู้นร้านนี้ร้านนู้นร้านนี้ ค่ะแล้วก็มาดัดแปลงเป็นของเรา
ตาจ้องเบิ่งแต่นวลน้องนางเดียวน้องดินได้เปรียวถูกใจอ้ายหลายเธอยักยัก
นี่เป็นเป็นตำอะไรบ้างคะ
นรกครกแตกตำมั่วไม่มั่วนิ่มแล้วก็มีตอนนี้เป็นฤดูกาลก็จะเป็นกระท้อนนะคะเป็นกระท้อนแล้วก็มะม่วง สับคนเดียวไม่จ้าง <laughs> ไม่จ้างใคร เหนื่อยเหนื่อยก็หยุดแต่ถ้าไม่เหนื่อยก็ขายไปก็จะมีถ้าเกิดว่าสนใจจะสั่ง พวก Grab Panda ได้นะคะ LINE MAN ได้นะจ๊ะมีส่งถึงหกโมงครึ่งเปิดตั้งแต่สามโมงเช้านะคะ
ของร้านไหมคะ
ปริมาณ แล้วก็ราคา แล้วก็ความใส่ใจ สุดท้ายเลยก็ต้องความอร่อยด้วยเนาะ ปลาร้าที่ต้มสุกแล้วนะคะแล้วก็มาผสมอย่างที่เป็นสูตรของเรา ช้อปปิ้งมาค่ะ ช้อปปิ้งต้องมาเนาะ เอาอะไรนะคะ ได้จ้ะ ได้จ้ะสักครู่ค่ะ ต้องแบบ ทุ่มเท ไม่ต้องห่วงของ ต้องแบบว่าลูกค้าชอบกินอะไรเราต้องจำให้ได้ด้วยรสชาติ
ลูกค้าที่มาซื้อนี่เป็นลูกค้าประจำไหมคะ
ประจำค่ะช่วงสามโมงเช้าแล้วก็เที่ยงแล้วก็บ่ายๆอันนี้ค่ะใช่ค่ะก็จะเป็นพวกสาวทำงานแถวนี้ค่ะเป็นออฟฟิศทำงานโรงงานอย่างเงี้ยค่ะที่พักกลางวันนะคะ ถ้าเกิดว่าขายดีเลยนะก็เกือบร้อยนะคะ อันนี้ตำกระท้อนนะคะ อร่อย <laughs> ตำมั่วไม่มั่วนิ่มค่ะ ราคาสี่สิบบาทอร่อย
อร่อยค่ะพี่หนูว่าหนูชอบแบบรสชาติพี่เขาตำตำแบบชอบกว่าร้านอื่นอะไรเงี้ย
ตำลาวตำผสมอะไรเงี้ยค่ะรสชาติเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยน
แล้วเมนูที่มา
ปูปลาร้าครับ อร่อยดีครับ
แฮปปี้ มาร์เก็ต